ว่าจะเอามาหน่อยเดียวก็เอามาหลายเติบ ว่าจะเอามานิดเดียวโอ้ยก็เยอะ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  แกงได้หม้อบักใหญ่พุ่นล่ะนี่พี่น้องเอ้ย หอมนะหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขา เก็บมาใหม่ๆ อันนี้ เสียงไก่ป่าก็ขันแตกจนๆอยู่ แกกแกแกอยู่ เธอลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆบักนาวก็หน่วยใหญ่ๆแต่เอามาลูกเดียว โอ้ยลูก อ่อนๆนะจ๊ะไม่ใช่แก่นะอันนี้อันนี้จะออกปนสีม่วงๆเนี่ย โอ้ย หลายหลายดกกักสักอยู่ นี่แหละบ้านนอกอีสานเฮา ตืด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 โอ้ยจะเอาแต่เนื้อเนื้อมันบ่ เอ้ย ว่าแก่บ่แก่เด้อพี่น้องมันหน่วยใหญ่ ได้ยินเสียงไก่บ่ ไก่ก็คันเจาะใส่ในนี่ ปอกเสร็จแล้วก็สิไปต้มน้ำลวกไว้ไว้ที่แกงมื้ออื่น มื้อนี้วันนี้คิดอยากเบิ่งอ่อนๆเด้ เออโอ้ยเสียดาย มันแตก ต้องเหลาเอาละเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เหลาเอา เหลาเหลาเหลา เสียงนกค่ำมาทั้งนกทั้งไก่ เหลาจั่งซี้ก็ได้เอาไปแกง สิต้มน้ำแล้วก็ลวกไว้มื้ออื่นค่อยสิแกง สิไปซื้อปลานิลบ่มาใส่จักตัวแต่ว่าซื้อปลากระป๋องมาแล้ว มีอยู่ปลากระป๋อง แต่ว่าจักสิใส่ปลากระป๋องแหน่ใส่เนื้อปลานิลแหน่ ป๊าดบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องตอนแรกว่าสิเก็บเอาแค่สิบฝักว่าซั่นบัดนี้มันเก็บเพลินแหม มันหลายอ่ะ เก็บเพลินเด็ดตับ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  มันเพลินน่ะเวลาเวลาออกไปทงไปทางสิล่ะพี่น้องมันบ่อึดแนวดีสินั่น แล้วมันก็เก็บเพลินพอดีเอ่อสิไปอันนั้นเฮ็ดฟางแล้วเอิ้นตะโกนถามแล้วแล้วว่าโอ้ยอันเฮ็ดหมดแล้วแต่ว่ามันสิมีอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นเป็นพี่น้องเครือญาติกันแล้วกำลังสิลง แต่เห็นว่าเพิ่นเอาฟางเอาหยังไปกองแต่เพิ่นบ่ได้ลงนะเห็นเพิ่นกำลังอ่าแต่งดิน เพราะว่าเพิ่นปลูกเห็ดฟางลงดินนะ ขอบคุณค่ะยี่สิบเจ็ดบอกมารุมเด้อพี่น้อง มารุมนะ มารุมตุ้มตุ้มแต่ละรุมตุ้มตุ้มนั่นแหละ ไอ้รุมตุ้มนั่งน่ะ มารุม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 ลุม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  เสียงนกคำมา ถ้ามันปิดเสียงก็สิแม่นพวกลงด่างลงน้ำก็จะเปิด เสียงเขาเฮ็ดน้ำเฮ็ดหยังก็จะเปิด สวัสดีจ้าน้องหลา เอาเอ้ยเอ้ยล้างประแจตัวติเอ้ยว่าแม่นเอ้ยไอ้บ่ได้ล้างของตัว เอ้ยล้างอยู่ติ เอ้ยว่าแม่นเอ้ยเอาไว้ตั้งแต่ของอัน เออเออเออมื้อนั้น มื้อนั้นเข้าไปเฮ็ดอิหยังบ่เห็นมันนั่นก็เลยจิ้มจิ้มไปจิ้มไปแล้วมันไปโดนเออแม่นอยู่ ไปโดนของตัวของเอื้อยของเอื้อยก็แม่นบ้านใดบุเอื้อยก็จิ้มออกคือกันแล้วก็ได้ใส่ จักได้ใส่ไหมบ่ใส่ไหมบุบ้านหลังใดบุของเอื้อยก็ดี บ้านใดนั่นอยู่หอมหอมเด้ไปเก็บมาใหม่ๆ โอ้ยสดแซ่บจ้ะแกงบักอีหุ่มน่ะสดน้ำนี่ สุดยอดเลย น้ำอ่า แบบแกงบ้านบ้านเฮาแหมแกงใส่น้ำมะขามแหม ไอ้มักๆได้ใส่น้ำมะขาม อีหลีแกงผักอีหุ่มน่ะใส่ใส่น้ำมะขามน่ะ แต่ว่าบ่แม่นเอาส้มจนอันนั้นเด้เอาแบบ แกงบ้านๆเฮาแหม ใส่แต่ว่าถ้าแกงบ้านเฮาเอื้อยมักใส่หยังเอื้อยใส่กะปิพร้อมเด้ เอื้อยมักเอื้อยมักกะปิเอากะปิใส่พร้อม แต่ว่ามันสิเป็นกลิ่นหอมไปอีกแบบหนึ่ง ออกไปท่งไปทาน่ะบ่โอ้สะสะอ่อนเนาะเว้าถึงว่าไอ้เฮาอยู่จั่งซี้น่ะ นะ ไปเห็นนู่นเห็นนี่ไปนี่โอ้ย ย่างเล่นไปกินบักทันไปกินนั่นนี่โอ้ยบักทันกับมันก็ไว้แหละแต่ว่ามันเหลือเหลือกะลองกะแลงพอดีมันแซ่บนะต้นนั่นนะ บักทันสามรส กินกันแล้วตอนขึ้นไลฟ์สดว่า แต่ว่าอัน เดี๋ยวสิไปไอ้เฮ็ดไอ้คลิปช็อตเรื่องนี้อยู่สิให้อัน ยายลียายวิทย์แล้วอันหีบอ้อยอ้อยอันนั้นแหม อ้อยอ่า อ้อยไอ้นี่แหมอ้อยอ้อยโอ้ยเดี๋ยวเบิ่งสิเว้าสิออกก็บ่ออก อ้อยข้าวก่ำแล้วเรามีเครื่องหีบ เรามีเครื่องหีบอ่าคั้นน้ำอ้อยนะ แต่แต่แต่เราปลูกอ้อยข้าวก่ำเนี่ยบ่บ่แม่นอ้อยไอ้นี่เด้ต้นอ้อยข้าวก่ำน่ะ เดี๋ยวจะไปเฮ็ดคลิปอยู่เฮ็ดคลิปบ่คลิปช็อตก็สิคลิปอันนั้น กำลังหุ่นดีทำงานหนักดี ปิดปิ้วปิดปิ้วไปเร็วปิ้วปิด <laughs> โอ้ยคักแต่เนาะน้องหลาลดหุ่นใจเอ้ยโพดโพดเลยนะ เอาเอาเฮ็ดไป ทางนี้อยู่สองสามมื้อนอนเอ็ดเลดเอิ้นนอนเอ็ดเลดเอิ้น มีแต่กินกันนอนตาตุบตาบวม <laughs> ก็ยังว่าคนอ้วนง่ายก็ยังว่าเนาะอืม ปิดปิ้วปิดปิ้วเออปิดปิ้วไป หัวใจฟูเอ่อฟูฟ่องว่าสิเป็นอ่าฟองสีชมพูว่าสิว่า <laughs> รถหุ่นว่าสิ <laughs> โอ้ยเอ้ยกับแบบว่า จังซี่ล่ะคันคันกินแน่นอนแน่สามสี่มื้อเห็นบ่หน้าหน้าบวมโลดเอออ้วนเป็นกระปุกลูกกระปุกลูกโลด เออ บัดนี้ลดยากเด้บัดนี้มื้อนี้ออกไปย่างอันอ้อมอันโคกหนองนาโอ้ <laughs> ดีแต่ว่าแดดบ่จ้าแต่ว่าพอแดดมาคักๆก็เลยเซาล่ะ <laughs> โอ้สนุกเนาะอืม ก็ยังว่าก็ยังว่าเนาะ คนผู้หายหลวงไปโดนแดดแน่เป็นโลดตัว เอ้ยสนุกว่า <laughs> บ่บ่บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปย่างเนาะใส่เกิบนี่สิไปหาถ่ายคลิปทางอื่นอย่างดีบัดนี้มันมีธุระแบบฉุกขึ้นมากระทันหันนะ ก็เลยอ่ะขึ้นไลฟ์สดแล้วก็ย่างถ่ายคลิปกันนะ <laughs> ซั่น แล้วเกิบโอ้กูมาลิตนอันเกิบกูย่างอันอยู่อันน้ำอันขี้คันไทยอันตอนไลฟ์สดเด้ซั่นดอก ลิบ่เป็นอย่างนี้ลิตนเกิบเจ้าของไปย่างอันมื่นคุรุดขลาด <laughs> สิว่าอันเจ้าใส่เหิงสูงติบ่ แต่มันก็บ่แม่นอัน <laughs> คันรู้ว่าสิไปบุกทุ่งนาก็ใส่บูทไปสิเอาบูทใส่ท้ายรถไปนำนะบัดนี้บ่ได้เอาใส่ไปนำอืมเรื่องของเรื่อง <laughs> คำเจ้าของว่าซั่น เออว่า มีเรื่องหนึ่งว่าที่อันนั้นก็โตอยู่ สิถามสิคุยกันเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่ปัญหาหัวใจหรอกนะจ๊ะน้องจ๋า มีเรื่องอื่นอยาก <laughs> ว่าสิมาคุยหยังปัญหาหัวใจสิบ่ <laughs> บ่แม่น ไม่ใช่ปัญหาหรอกเรื่องนั้นว่าซั่น ไม่ใช่ปัญหาว่าซั่นนะ <laughs> เอาฝนฝนพ่อพ่อพ่ออยู่พ่ออยู่นะเนาะแดดแดดจ้า แดดจ้าแล้ววันนี้อ่ะมาฮอดบ้านคือคือคือแล้วตอนอ่ะคุณเบ็ดเพิ่นขึ้นไล่ตอนที่คุยกับตัวน่ะฝนตกกันยังวะเนาะอืม ไอ้เจ้าพระคุณรุนช่องขึ้นไล่นั่นล่ะอืมบ่ได้อันฝนแล้วย่อยบอกยากบอกยากมากับเปียกย้อนอยู่เออ เปียกย้อนอยู่บ่แม่นตกจนน้ำหลากไหลนั่นหรอกแต่กับเปียกอะนะ ต้นมงต้นไม้ก็ได้ดีอยู่บ่ได้หดน้ำมื้ออื่น เรื่องหยังเนาะซั่นบ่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 มีเรื่องหยัง บ่ได้ไอ้นั่นหรอกแต่ว่ามัน อ่า บ่ได้มีเรื่องหยังสิคุยแบบเรื่อง YouTube นี่แหละ บ่ได้เรื่องหยัง YouTube นี่แหละ บ่ได้สำคัญหยังหรอกแต่ว่าไอ้ จะคุยเรื่องทำ YouTube นี่แหละ ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกน้องจ๋า อย่าไปคิดมาก เรื่องทำ YouTube นี่แหละ เว้ยปัญหาหัวจอกหัวใจเขาบ่มีดอก <laughs> เขามีความสุขกันดอกวันนี้เขาก็บรรลุน <laughs> ถึกใจครับ บรรลุนลอยองลงองลงไปเธอทั้งคู่ <laughs> บีกัน กะจังหวะกะจังหวะ กันว่ากันว่าเรื่องนี้ขึ้นมากะจังหวะกะจังหวะปิดปิ้วปิดปิ้ว โอ้ยเนาะคนเรานี่ก็ได้ รักเสมอนะจูจุ๊บ <laughs> จูบบอกหอยขม <laughs> ไปเอาบอกหอยมาอมก็เลยจูจุ๊บว่าซั่นว่า โอ้จูบก่อนจูบก่อนว่าซั่นว่า ก็เข้าใจว่าสิอันเฮ็ดหยังนะ เขาจูบบอกหอยกำลังกินข้าว <laughs> โอ้ขอจูบก่อนขอจูบก่อนซั่น <laughs> กำลังอั่นเข้าที่เข้าทางน่ะขอจูบเนี้ยว่าซั่น อย่างที่แท้อันเขากินอ้อมหอยเขาต้อยก้นหอยอยู่นะเขาบ่ได้แค่เอาแต่หัวเนาะมันก็ต้องจูบด้วยเนาะบ่จูจูจุ๊บมันจะออกหรือหัวหอย <laughs> เอ้ย ปีกปิ้ว ไปทำเป็นคอนเทนต์ได้นะยะ เอาอีหลีแล้วเนาะ กินแกงหอยอ้อมหอยมันก็ต้องจูจุ๊บแต่พอจูจุ๊บมันจะออกบ่ <laughs> ว้ากะจูบไม่แง้งแล้วเนาะจูบค่อยๆมันไม่สิออกมันไม่สิแบบ ถึงใจ <laughs> จูบเดี๋ยวมันจะออกตี มันเบาโพดก็กะ <laughs> ยายมันหลุดลงคอด้วยแหละ โอ้ยเว่าไปว่าไปเนาะเออเอาก็อีหลีแหละเนาะหัวหอยใหญ่ๆมันก็จิ เต็มปากเต็มคำเนี่ยแหละเนาะเออ อันคอจือเลยเฮ็ดจังได เอาอีหลีแหละเนาะในหอยจูบมันก็มีหลายแบบเด้ หอยจอยหอยอ้วน จั่งซี้แหล้ว มายามใดแต่ข่อยหัวปฏิว่า ข่อยสิเว้าสู่ฟัง โอ้ กะหมูเนาะมันกำลังดื้อเนาะหาเว้า ลองเบิ่งซะแล้ว เออไปอิจฉาหมูอิจฉาเป็ดกันอยู่หัน เห็นเป็ดนั่นก็ไปอิจฉาเป็ดอืมเห็นหมูนั่นก็สิไปอิจฉาหมูอีกโอ้ย คนเฮานี่ <laughs> โอ้มันกำลังดื้อมันกำลังดื้อ เขาเห็นว่ามันกำลังดื้อ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามอ่าวิถีชีวิตของมัน <laughs> เหมือนคนเรานี่แหละ <laughs> เมื่อมีความรักทุกอย่างก็ดูเหมือนยิ้มแก้มปริ <laughs> ความสุขล้วนๆสุขจนลืมความทุกข์ไปเลย <laughs> เหมือนจะไม่มีทุกข์อีกสักครั้งเลย <laughs> เอาจังซี่ล่ะพี่น้องมันค่อยได้แบบอารมณ์สดชื่นชื่นบานนะกลุ้มกลิ่มกันไปเออมีอะไร แม่คนเราเขามีความลงความรักกลุ้มกลิ่มเนาะอืม ห้าห้าห้านั่นแหละก็ไม่มีหกสักทีหรอกว่าสันแล้วก็ห้าห้าห้าเนี่ยเมื่อไรไปตกเลขหกเมื่อไรก็อย่าหกเขมรตีลังกาแล้วกันว่าสันบอดอกว่าสันเขารู้พอประมาณอยู่ว่าสัน ไม่หรอกไม่หรอกว่าสัน <laughs> โอ๊ยเห็นบาแกะมันโบ้บุงดูงามงาม หอมนะหอมนะผักอีหุ่มอ่ะ ปอกเอามาเราปอกเลยเนี่ยมันหอมจ้ะ มันเป็นเอกลักษณ์นะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เสียงเพลงทางโรงน้ำนะเขาเปิดนะ สวัสดีเดิดนะพอพอดีลงน้ำเขาเปิดเพลงกันเลยปิดเสียงเราขอลงไหลเลยเรากันเพราะว่า สงสัยมันจะเปิดโดนเพราะว่าวัยรุ่นมันมาอันเขาเอิ้นว่าเขามาล้างทางมันเปิดเพลงอะนะแค่นี้เด้อ เสียงมันเปิดเพลงขึ้นมาแล้ว